วัดนี้วันที่20กลกุมภาพันธ์2568เป็นวันที่49ข้าเจ้านายพิสพลพุษิมันตะกุลโอเล็ก175ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริ์และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์บ,บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและรู้ได้มีสมาธิจดจ่อในอคัคระ พยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเต็มตัวหนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาริสุอัตระคจันตุเทวดาสัทธมังมุนิราชสาสุนตุสักขโมก,กขังสเคกาเมจารูเปคลิสิขระตเตจันตลิเกวิมานีทีเปรตเทจักาเี ตารุวนันคาเนเคหาวัมหิเจเตภุมมาจายันตุเทวาฉลทระวิสมมยักขันทัพนาคาทิทันตาสันติเจยังมุนิวระวะจนาังสาทวมีสุนันโตธรรม,มสวนณการอยยัมปัทันตา ธรรมสวาณกาโอยัมปะทันตาธรรมสวากาโอยมปะทันตาสองโชาวะรัตันตัยยิมินาสกาเลนาพุตังอภิปุญญามะยิมินาสกาลนาธรรมัิปามะยิมินาสการลนนาสังฆังอิปุามะสมกราาวะรัตตัยอรังสัมมาสัมทโธภะวะปังุะโงตังภิวาเทมิ สวัสขาคตัวคท่าท่ัโมธรรมนอสารสุจิปโนพะโคตัวเรสังโคสังกังวางสี่น้ัสกัรที่คาคา නිතස්ස Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa ආ တේ සරණ කොමි පුතං සරණ කච්චාමි තමන් සරණ කච්චාමි සම්කංග සරණ කච්චාමි සතියම්පි බුත්තං සරණ කච්චාමි සතියම්පි ධම්මං සරණ කච්චාමි සතියම්පි සම්කංග සරණ ยมติพุทธังสนังพระจามิตติยมผิตัมมังสนังพระจามิตติยมผิสังฆังสนังพระจ้ามิหกสัจจะเกริยาคาถานัตถิเมสสนังอันยังปุตโตเมสสนังวรังอิตินะสาจวัจเจนาสุทิเมหตุสัพพทานัตถิเมสสนังอันยังธรรมโมเมสสนังวรังอิตินะสาจวัจเจนาสุทิเมหตุสัพพทานัตถิเมสสนังอันยังสังโฆเมสสนังวรัง อิตินาสาจวัตเชนะสุทิมีหัอตูสตาชาเจคมหาสมัยสุอีวัมเมสุตังเอกังสมะยังภะกวาสุเกสุวิหยงราติกัปิราวาตูสมิงมะวันีมหาเตพิกุสังเทนะสัตทิงปัญจามาเตเหหิพิกุสเตหิสัเพหวะอรันเตหิทัสสหิจัโลกาทาตุหิ ยวตาเยโพเยนะสันนิปติตาหุติพระกวันตังทศนารยาภิคุสังคันจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายกานังเทวานังเอตทะโอเอายังโขพระกวัสเกสุวิหารติกับิราวัตุสมิงมหาวันเนมาเตภิคุสังเขนะสติงปัญจมาเตหิภิคุสเตหิ ตเปหิวะอะระหันเตหิทัสสะหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยปุริเยนะสันนิปะติถาหุนติภะควันตังทัสนายาภิกขุสังคันะนมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังมยามะอุปสังมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะาภาสยามติ ตาโคตาปิเทวตาไสยยธาปินามะพาราวาปุริโซสัมมันชิตังวาป่หังปุซารายะปุซาลิตังวาป่หังสัมมินเฉยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาปะกัโตปุระโตปาตุระหังสุอาตาโคตาเทวตาภควันตังอะ พิวาทิตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาปะควะโทสันติเกอิมังคาทังอภาสิกมหาสมยโยปาวะนิสัมิงเทวกายาสมะตาอาคตัมไิมังธรรมะสมายังตากิตาเยวะอะราชิตตะสังคันติ อาตโคปราเทวตาปะกวาโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีตตาพีขโวสมาทาหังสุจิตังอัตโนอุจุกามังสุสาราทิวานิตานิขังหิตว่าอินทริยานิราคันติปันทิตาอาตโคปราเทวตาปะกวาโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิ ขีตวาขีรังช hmm ีตวาปารีคังอินตาขีรังโอหัตจะมะมีชาเตจรันติสุทาวะวิมะราจักปูมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตะโกปราเทวตาปะกวาโตสัตติเจมังคาทั้งอภาสีเอเกจิพุทธังสอนนังคตาเซนะเตขมิสัตติอปายะภูมิง พหายะมนุสรังเทอังเทวะกายังปริปูเรสันติอิติอัตคุปการวะปีคุอามันเตสศเยปุเยนาปีขเวทัสสะสุโรกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาวันติตธาขตังทสนายยะปีคุสังพันจะอิปิเตปีขเวอังอิสุงอัตติตะมัทา นางราหันตโตสมาสุทาเทสัมปีพระกวนตานังเอตะปารามาเยวะเทวตาสันนิปติตาเิสุงไสยธาปิไมหังเอตราชิเอปิเตปิกเวปวิสันติอนาคะตัมัทธานังอรหัตโตสมาสุทาเทสัมปีพระกวนตานังเอตะปารามาเยวะเทวตา สันนิปาฏิตาภิสันติอสยธาปิมายังเอตระหิอาจิคิดสามีภิกขเวเทวกายังนามานิคิตตาจิสามีภิกขเวเทวกายังนามานิเทศิตสามีภิกขเวเทวกายังนามานิตังสุนาตสาตุกัรกมสิ โรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคตเตภิกุภะวะโตปัจจับโซสุงภะวะเอตตะทาโมจะสิโลกะมะณุกัสสมิยถาภุมมาตัสฐิตาเอสิตาคิริคัพพลังปะหิตัต าสมาหิตาภูตุสีห้าวาสังลีนาลมะหังสาพิสัมพุโนโพธาตมะนะสาพุทธาวิปัสสนนามะนาวิราโยปัญจสติยัตวาวันีกาปลาวัตเวธาตวามันตยิสัตธาสาวกีสาสเนรติทิวิกา เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเทจะอาตาปมะขะลุงสุตตวะพุทธโสาสนังเทสัมปาตุราหูยานังอะมนุสานะทสนังอเปเกตสัตมัทาคุงสหัสสังอาทาสัตหลิงสตังเอเกสหัสสานังอะมนุสานามัตทัสุงอเปเก นันธามัตากุงติซาสัพพะภูพาภูธาหุงตัญจะสัพพังพิญญายะอวากิตตวานาจขุมาตตัวมังตยิสัตตาเศร้าเกสาสนนรติทวะขยาพิกันตาติวิชานาถาพิกาโวเยโวหังกิตตอิสซามิกิลาหิอนุปุพภโสสัตตาสหัสสาวายาคา ุมิมากาเปลาวัตถวาอิติมันโตชิติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงว่านางจะสหัสสาเฮมาวตาจะฆานานาตวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงว่านางซาตาคิลาติสหัสสะยาฆานานาตวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนาวันโตยัสสิโน มุทมนาพิกามงพิกุนังสมิติงว่านางอิจเตโซระสสาหัสายาคานานาตะวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสสสิโนมุทมนาพิกามุงพิกุนังสมิติงว่านางอิสามิตตาปัญจสตายาคานานาตะวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนาวันโตยโสสิโนมุทมนาพิกามุงพิกุนังสมิติงว่านางกุมพีโรราชาคาหีโก พอปุนรัตสานิเวสนางพิยุนังสตะสหัสสังยาคานังปะยิรูรุป,ปาสติกุมพิโรราชากาฮิโกโซปาคกสามิติงวะนัง